งานดัดแชสซี Isuzu D-Max 2022 ตอนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆเลยนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับงานดัดแชสซีนะครับ คลิปนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 23 นาทีครึ่งนะครับ ดูกันให้ชัดเจนนะครับ คันนี้นะครับโดนชนกระแทกทางด้านขวานะครับ หัวแชสซีทางด้านซ้ายนะครับ บิดไปนิดหน่อย นะครับ ก่อนอื่นก็ดูมุมทะแยงนะครับ มุมทะแยงเพี้ยนเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงคอของแชสซีนะครับ ไม่มีการยุบตัวใดๆนะครับ ยุบแค่ด้านหน้านะครับ แต่เราก็จะต้อง ยกเครื่องออกนะครับ เพื่อนๆ ถามว่าทำไมต้องยกเครื่องออกนะครับ เพราะว่าการที่เราจะ ดันมุมทะแยงนะครับ ถ้าเราไม่ยกเครื่องออก นะครับ มันจะดันมุมทะแยงไม่ได้ นะครับ อะไรที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีหัวแชสซีท่อนต่อศอก นะครับ แล้วก็ หูยึดนะครับ คานใต้หม้อน้ำ นะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่มันก็จะติดตั้งอยู่ บริเวณนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น อะไรใหม่นะครับ อะไรใหม่เบิกจากศูนย์เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคานใต้หม้อน้ำ นะครับ รุ่นนี้ไม่มี คานยึดหนวดกุ้งด้านล่างนะครับ คานยึดหนวดกุ้งด้านล่างนี้สำคัญนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น หัวแชสซีนะครับ ท่อนที่เราจะเปลี่ยนออกนะครับ บริเวณ รอยต่อเดิมเลยนะครับ ส่วนหูยึด นะครับ หูยึดยางหัวเก๋งตรงนี้ก็จะเป็น รอยยุบตัวนะครับ รอยยุบตัวของ หัวแชสซีนี่ตัวนี้ก็จะเป็นหูยึดยางแท่นเก๋ง ตัวหน้านั่นเองนะครับ ฉีกขาดก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ ในส่วนของแป้นยึดนะครับ แป้นยึด คานปิดหัวแชสซีนะครับ แกะเอาอันเดิมไม่มีอะไรมานะครับ มาดูมุมทะแยงเพี้ยนนะครับ ความเสียหายก็จะเกิดต่อเนื่องนะครับ มาถึงยางแท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ <coughs> แล้วก็ ในส่วนของยางแท่นเกียร์นะครับ ยางแท่นเครื่องซ้ายขวานี่นะครับ บิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ เพราะว่ามุมทะแยงมันเพี้ยนไปเยอะนะครับ ด้านหลังตรงคานใต้เกียร์นะครับ ก็ไม่มีคานยึดหนวดกุ้งด้านล่าง ถ้ามีทั้ง ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมุมทะแยงจะไม่เพี้ยนเยอะ ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ตัว หูยึดหนวดกุ้งนะครับ หรือเขาเรียกว่า คานยึด ถ้าด้านหน้าผมจะเรียกว่า หูยึดหนวดกุ้ง ยึดคานใต้หม้อน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ซับแรงกระแทกทางด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำหนักมันเยอะๆนะครับ มุมทะแยงมันจะเพี้ยนนะครับ แต่มันจะไม่เพี้ยนเยอะเหมือนคันนี้ นะครับ ก็ไม่น่าตัดออกนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ สำคัญมากนะครับสำหรับการยุบตัว นะครับของแชสซี Isuzu D-Max สังเกตดูท่อนหน้านะครับ คาน ยึดแหลกนะครับพวงมาลัยก็เป็นตัวใหญ่ นะครับ ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับถามว่า นะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ดึงออกหรือไม่นะครับก็ ต้องดูลักษณะของแชสซีนะครับ ถ้าแชสซีเนี่ยมีการยุบตัวเข้าถึงบริเวณช่วงคอขวดนะครับก็คือหลังนะครับปีกนกหลังลงไปเนี่ยนะครับถ้ามีการยุบตัวหรือโดนชนกระแทกเข้าล้อ นะครับทำให้คานยึดปีกนกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง นะครับบิดเบี้ยวผิดรูป นะครับเราก็จะต้อง ดึงออกก่อนนะครับไม่สามารถที่จะตัดทิ้งแบบนี้ได้ นะครับแต่ในเคสนี้นะครับ ผมก็ต้อง ตัดทิ้งเลย นะครับตัดทิ้งเลยเพราะว่าความเสียหายนะครับมันหยุดอยู่ที่ นะครับหัวแชสซีท่อนต่อศอก อย่างเดียว นะครับไม่ลุกลามเข้าไปถึงด้านใน นะครับ หลายๆท่านอาจจะสังเกตนะครับถ้า หัวแชสซียุบไปอย่างนี้นะครับมุมทะแยงมันเพี้ยนเยอะ นะครับน่าจะมีผลนะครับมีผลสำหรับ ล้อนะครับเดินหน้าถอยหลัง ต้องไม่เท่ากันแน่นอน นะครับนี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวสำหรับคันนี้ก็คือเราสามารถที่จะ ตัด ทิ้งได้เลยนะครับเราต้องเช็คต้องคำนวณให้ดีๆนะครับเพื่อนๆต้องคำนวณต้องวัดให้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะตัดทิ้งหรือก่อนที่เราจะดัน นะครับก็จะต้องตั้งลูกเบี้ยวทั้ง4ตัวไว้ตรงกลางด้วย นะครับเพื่อที่จะเช็คนะเพื่อที่จะวัดนะครับในส่วนของตัวปีกนกเดินหน้าถอยหลังนะครับมันสำคัญมากสำหรับ การตั้งศูนย์นะครับนี่ ตอนนี้ก็ <coughs> ตัดออกเรียบร้อยนะครับในส่วน นะครับ หัวเชสซีทางด้านท้าย ที่มันหลงเหลืออยู่นะครับ เราก็ ค่อยมาไล่เก็บงานอีกทีหนึ่ง นะครับวิธีการเช็คนะครับรถที่โดนชนกระแทกเข้าหัวเชสซี นะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วว่าถ้ามันโดนชนเข้าหัวเชสซีอย่างเดียวนะครับไม่โดนชนกระแทกล้อยางไม่แตกแม็กไม่แตกปีกนกไม่เป็นอะไร นะครับมันจะไม่มีผล นะครับสำหรับ ปีกนกเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ล้อเดินหน้าถอยหลัง นะครับกรณีนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับกรณีนี้นะครับปีกนกเดินหน้าถอยหลังทั้งสองฝั่งนะครับมันก็ยังเท่ากันอยู่ นะครับเพราะว่าปีกนกล่างนะครับแล้วก็ตัวปีกนกบนเอง นะครับมันก็ยึดอยู่กับแชสซีท่อนยาว ถ้าแชสซีท่อนยาว ไม่ได้รับความเสียหายหรือไม่เกิดความเสียหายไม่หักไม่งอ นะครับบริเวณช่วงหลังคอขวดหรือคานยึดปีกนกด้านหน้านะก็คือคานยึดแหลก แล้วก็คานยึดปีกนกด้านหลัง นะครับไม่ได้รับความเสียหายนะครับมันก็จะ ไม่ทำให้ล้อรถนะครับเดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากันแน่นอนก็คือในกรณีนี้นะครับปีกนกเนี่ยก็ยังเท่ากันอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆน่าจะไม่งงเนาะบางครั้งมันก็อาจจะพูด วกไปวนมานะครับแต่มันก็เต็มไปด้วยความรู้นะครับเต็มไปด้วยรายละเอียดสำหรับงานดัด แชสซี นะครับถามว่า ถ้ารถชนแบบนี้ นะครับแชสซีจะบิดหรือไม่นะครับบิดแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน นะครับบิดแน่นอนนะครับเพราะว่าแชสซี D-Max เนี่ยนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันอ่อนไหว นะครับสำหรับ การเกิดอุบัติเหตุมาก ถ้าโดนชนนิดโดนชนหน่อย นะครับก็อย่าพึ่งไปไว้ใจนะครับอย่าพึ่งไปปล่อยงานออกถ้าเรายังไม่ได้วัดมุมทะแยง ถ้าเรายังไม่ได้วัดปีกนกถ้าเรายังไม่ได้เช็คระดับตั้งแต่ด้านท้ายจนถึงด้านหน้า นะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับงานดัดแชสซีแบบนี้นะครับเราก็จะต้องทำตามขั้นตอนนะครับคันนี้ ผมไม่ได้ถอด ช่วงล่างออกหมด นะครับผมไม่ได้ถอดช่วงล่างออกหมดเพราะว่า ความเสียหายไม่มีต่อช่วงล่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นงานดัดแชสซีครั้งแรก นะครับแล้วก็เป็นงานประกันด้วยนะครับกรณีงานประกันเนี่ยนะครับ เราก็จะทำนะครับ เท่าที่นะครับ จำเป็นหรือเท่าที่ความเสียหายของแชสซี นะครับแต่ ก่อนอย่างอื่นอย่างใดนะครับขั้นตอนการทำงาน นะครับเราก็จะต้อง เช็ค นะครับให้ทุกจุด นะครับเช็คทุกจุด ถ้าเราไม่เช็คทุกจุดหรือ เราปล่อยผ่าน นะครับเวลาเราดัดแชสซีเสร็จนะครับเอารถไปตั้งศูนย์นะครับ ถ้ารถมันไม่สามารถที่จะขับได้ตามปกติ นะครับปัญหาที่ตามมานั้นก็คือเราก็จะต้อง นะครับมาตามแก้ นะครับการแก้งานพวกนี้ นะครับมันไม่สามารถที่จะ แก้ ที่ปลายเหตุได้แน่นอน นะครับมันก็จะต้องแก้ที่แชสซี อย่างเดียว ถ้าเรายกหัวยกเครื่องออกแบบนี้นะครับทำทีเดียว ให้มันจบไปเลย นะครับ นี่ตอนนี้ก็ดันมุมทะแยง นะครับวิธีการดันมุมทะแยงผมจะดันด้านหลัง นะครับบริเวณ คานหรือบริเวณหูยึดปีกนกด้านหลัง ผมจะไม่ดัน ขึ้นมาบริเวณ หูยึดยางแท่นเครื่องนะครับเพราะว่าในกรณีที่ดันแบบนี้ นะครับ ถ้ารถที่โดนชนกระแทกล้อ นะครับ มุมทะแยงเพี้ยนนะครับแล้วก็ คานยึดปีกนกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับมันอาจจะเพี้ยนไป ถ้าเราดันช่วงนี้นะครับมันจะทำให้ คานยึดปีกนกทั้งสองฝั่ง ซ้ายขวา นะครับกลับคืนมาอยู่ในสภาพเดิมได้ดี นะครับ ก็คือนะครับ เรา ถ้ารถโดนชนถึงจุดไหนนะครับเราก็ดันตรงจุดนั้น นะครับการวัดมุมทะแยงนะครับผมลงคลิปสั้นไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้ว นะครับเพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ นะครับการทำงานด้วยทั้งดัดแชสซีนะทั้งถ่ายวิดีโอนะครับก็จะใช้วิธีการตั้งกล้อง แต่ความชัดเจนนะครับ <coughs> ของการวัดแชสซีมุมทะแยงผมลงไว้ในคลิปสั้น ไว้หลายๆคลิปหลายๆอย่าง นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับน่าจะได้เข้าไปชมกันแล้วแต่ถ้า ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับยังไม่ได้ รู้ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำงาน นะครับของการวัดมุมทะแยงของการวัดล้อ ก็สามารถที่จะ ย้อนกลับเข้าไปดู นะครับในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับทั้งแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับแพลตฟอร์มสีแดงนะครับแล้วก็ นะครับช่องทางสีดำนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็คงจะรู้กันดี หลังจากที่ดันมุมทะแยงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งปล่อยไฮดรอลิกนะครับ เราก็ประกอบหัวแชสซีท่อนต่อศอก ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ นะครับเราก็วัดตำแหน่งให้ดีๆ นะครับหารูหาจุด mark ที่สำคัญซ้ายขวา นะครับต้องมีรูต้องมีจุด mark ที่เหมือนกัน นะครับวัดสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ ติดตั้งหูยึดไม่ใช่ติดตั้งหัวแชสซีเข้าไปเห็นไหมครับนี่ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับผมจะเชื่อมไว้นะครับตัวนี้ผมจะวัด บริเวณด้านตรงนี้นะครับแล้วก็วัดมารูนี้ด้วย นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจ นะครับหลังจากนี้นะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับใส่เข้าไปก่อนอย่าเพิ่งเชื่อมหมดนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมหมด วิธีขั้นตอนต่อไปก็คือการจับระดับนะครับทางด้านท้ายฝั่งขวานะครับแสงมากระทบฝั่งซ้ายแสงไม่ กระทบนะครับเพื่อนๆก็คือฝั่งขวาสูงนะครับเราก็ ล็อกเหล็กลงรางแบบนี้ ฝั่งซ้ายนะครับก็ขึ้นแม่แรงเพื่อที่จะให้ลำแสงพุ่งมากระทบ นะครับบริเวณหูยึดกระบะด้านท้าย ทั้งสองฝั่งนะครับแสงกระทบเท่ากันเรียบร้อยก็คือแชสซีทางด้านท้ายเนี่ย เสมอกันเรียบร้อยแล้วก็ล็อกเหล็กลงรางอย่างแน่นหนาทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ยกนะครับเลเซอร์มาส่องนะครับจากนั้นผมก็จะดัดบิดเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ส่องดูแล้วนะครับ คลิปวิดีโออาจจะขาดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับการถ่ายทำนะครับผมก็เวลาน้อยจริงๆนะครับช่วงนี้นะครับแชสซีเนี่ยเริ่มบิดนะครับตั้งแต่ด้านล้อหลังนะครับจนมาถึงด้านหน้า นะครับเราก็จะดัดบิดแบบนี้นะครับโดยใช้โซ่คล้องฝั่งที่มันสูง นะครับ สลับกับฝั่งที่มันเริ่มที่ จะสูงนะครับก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยมันเริ่มที่จะต่ำใช่ไหมฝั่งขวาผมก็ใช้โซ่คล้องแล้วก็ขึ้นไฮดรอลิก นะครับขึ้นไฮดรอลิกฝั่งที่มันต่ำ น้ำหนักมันจะ balance กันนะครับหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม ฝั่งที่มันสูงเราไม่ดันฝั่งที่มันสูงลงแล้วทำไมต้องไปดัดฝั่งที่มันต่ำขึ้น มันเป็นน้ำหนัก balance นะครับมันเป็นน้ำหนัก balance สองฝั่งซ้ายขวานะครับเขาจะได้รับน้ำหนักที่เท่าๆกัน นะครับถ้าน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับยังไงเชสซีมันก็จะ ไม่ลงแน่นอนนะครับพอด้านท้ายนะครับเริ่มเสมอกันแล้วนะครับทีนี้ นะครับหัวเชสซีทางด้านหน้าเนี่ยที่ผมยังไม่เชื่อมเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาไล่ ดัดบิดแล้วก็เช็คระดับให้มันเท่ากันถ้ามันเท่ากันแล้วนะครับก็ติดตั้ง คานปิดหัวแชสซี นะครับรูตำแหน่งรูต้องอย่าฝืนกันนะครับอันนี้ มันทางออกนะครับจำเป็นที่จะต้อง ดึงเข้านะครับแล้วก็ไล่เชื่อม นะครับพอเชื่อมได้แล้วนะครับคานปิดหัวแชสซีผมใส่เข้าไปแล้วทีนี้ก็ถอดออกนะครับ พอถอดออกผมก็จะมาติดตั้งนะครับตัว หู นะครับยึดนะครับหูยึด คานใต้หม้อน้ำนะครับนี่หูยึดคานใต้หม้อน้ำก็ mark ไว้ด้วยนะครับ mark ไว้ด้วยตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของนะครับหูยึดว่า ตอนที่เราแกะออกนะครับตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน นะครับก็จะต้องดูให้ดีถ้ามีอะไรพอที่จะ mark ได้นะครับเราก็ mark นะครับถ้าไม่ mark นี่เดี๋ยวเวลาเราติดตั้งไปนะครับเวลาเราใส่ไปมันก็จะเคลื่อนนะครับมันก็จะเคลื่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันจะเคลื่อนพอมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ย นะครับงานมันก็จะลุกลามนะครับเราจะใส่พลาสติกอะไรเราจะติดตั้งตัวไหนนะครับมันก็ จะลามขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเพราะว่าแชสซีเนี่ยองค์ประกอบของมันเยอะนะครับทุกชิ้นส่วน นะครับที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะต้องนะครับมันก็จะต้องเป็นอิสระนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ก่อนอื่นก็จะต้อง เชื่อมไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมหมดทีเดียวนะครับแต้มไว้สัก2ครั้งนะ2จุด3จุดนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับมันมีอะไรบ้างที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งใส่เข้าไปให้หมดนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น หูยึด นะครับหูยึด หัวเก๋ง หูยึดลูกยางหัวเก๋งด้านหน้านะครับด้านหน้าขวา นะครับก็จะสังเกตฝั่งตรงข้ามนะครับสังเกตฝั่งตรงข้ามให้ดีๆว่า มันอยู่ตรง mark ไหนนะครับถ้าไม่แน่ใจก็วัดนะครับวัดให้สองฝั่งมันก็จะต้องเท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งไม่ตรงตำแหน่งนะครับปัญหาที่ตามมานะครับ การวางหัวเก๋งลงนะเวลาเราวางหัวเก๋งลงปุ๊บนะครับลูกยางหัวเก๋งกับซุ้มล้อแผงหน้าพวกนี้นะครับมันอาจจะเข้ากันไม่ได้นะครับมันอาจจะลงกันไม่ได้มันอาจจะเยื้องมันอาจจะบิดนะครับมันก็ปัญหาที่ตามมามันก็เยอะพอสมควร นะครับงานที่เปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะต้องวางแผนให้ดีๆนะครับเชื่อมติดไปก่อนนะครับถ้ามันผิดพลาดยังไงนะครับเราแต้มไว้เฉยๆเนี่ยนะครับมันยังแกะออกได้นะครับแต่ถ้าจับใส่เข้าไปแล้วไปเชื่อมอย่างเดียว นะครับไล่เชื่อมเลยเนี่ยนะครับมันก็จะ ปัญหาที่ตามมาถ้ามันใส่ผิดที่ก็ต้องมานั่งแกะกันใหม่งานมันก็จะเสียหายนะครับ งานเชื่อมด้วย CO2 นะครับก็จะต้องทำความสะอาดนะครับสี นะครับเพื่อนๆสีที่พ่นมาจากโรงงานหรือสีที่พ่นมาจากโรงงานผลิตอะไร นะครับถ้าเราไม่เจียออกเนี่ยนะครับเวลาเราเชื่อม CO2 นะครับตัวสายดินนะครับสายดินกับสายไฟนะครับมันก็จะไม่เขาเรียกมันจะเดินสายดินมันเดินไม่สะดวกไฟมันก็ไม่สะดวกเหมือนกัน นะครับเวลาเราเชื่อมมันก็จะติดติดขัดขัดนะครับมันก็จะติดติดขัดขัดถ้าอยากจะให้รอยเชื่อมสวยๆ นะครับก็จะต้องไล่เจียนะครับชิ้นงานตัวใหม่ตัวเก่านะครับให้มันเห็นเนื้อเหล็กนะครับให้มันเห็นเนื้อเหล็กขาวๆเลย นะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาไล่เชื่อมถ้าเราทำความสะอาดแบบนี้นะครับเวลาเราไล่เชื่อมนะครับมันก็จะเป๊ะเป๊ะดีๆนะครับแต่ถ้ามันกรณีที่มันไม่สะอาดจริงๆเนี่ยนะครับเวลาเราเชื่อมไปเนี่ยนะครับตัว CO2 ของเรามันก็จะสะดุดนะครับเพราะว่าบางจุดที่ลวดมันพุ่งไปมันอาจจะไปโดนสีมันอาจจะไม่โดนเนื้อเหล็กนะครับเผื่อมันจะโดนเนื้อเหล็กเนี่ย มันก็ต้องรอความร้อนถ้าเราเชื่อมลากยาวๆนะครับสีไหม้ออกเนี่ยมันถึงจะ สามารถที่จะ เชื่อมแล้วก็ ตัวลวด CO2 มันถึงจะเดินสะดวกได้ นะครับนี่ตัวนี้ก็ ติดตั้งคานนะครับคานยึด ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นคานใต้หม้อน้ำนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเขาจะมีหนวดกุ้ง เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซ้ายขวานะครับมันจะง่ายเลยถ้ามีหนวดกุ้งเนี่ยเราใส่หนวดกุ้งเข้าไปด้วยตำแหน่งมันจะเป๊ะกันหมดแล้วนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีหนวดกุ้งนะครับเราก็จะต้องอาศัย ตัว เหล็ก ปิดกันหินนะครับข้างล่างมันจะมีเหล็กปิดกันหินอยู่อันนี้นะครับบางตัวบางครั้งผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมอาจจะสวมลงไปแล้วนะครับมันเป็นการทำงานที่ มันเป็นการตัดต่อนะครับมันเป็นการตัดต่อนะครับเพราะว่าผมก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวไม่มีเวลาที่จะมานั่งถ่ายทุกช็อตทุกช็อต นะครับ ตัวนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแต่โดยรวมการอธิบายนะครับขั้นตอนการทำงานนะครับผมก็จะอธิบายให้ได้มากที่สุด นะครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไงนะครับก็ทักมาสอบถามหรือใครที่ ยังไม่เคยเพิ่งมาดูคลิปช่างศักดิ์ก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่ช่างศักดิ์ลงนะครับทั้ง3ช่องทางนะครับจะชื่อเดียวกันหมดนะครับจะชื่อเดียวกันช่างศักดิ์ชาแนลนะครับหมดเลยนะครับคนเดียวก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละนะหลายคลิปก็จะใส่ เสื้อตัวเดียวนะครับเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มของทางอู่ นะครับเป็นแพลตฟอร์มของทางอู่เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราทำความสะอาดดีๆนะครับลวดที่มันวิ่งไปนะครับมันก็จะสะดวกไหล ลื่นเลยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะว่าตู้ CO2 ไม่ดีนะครับมันไม่ใช่นะครับสายดินสำคัญที่สุดนะครับต้องแน่นนะครับต้องแน่นถ้าสายดินแน่นสายไฟแน่นทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะครับนี่หลังจากที่ไล่เชื่อมเสร็จเรียบร้อย นะครับทุกจุดนะครับแต่ Isuzu เนี่ยเขาจะไม่เชื่อมหมดหรอกนะครับต้องเชื่อมตามรอยที่เขาเชื่อมมาเชื่อมทิ้งช่วงไว้ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เชื่อมเต็มเหมือนรุ่นอื่นเขานะครับเราก็เชื่อมตามนั้นนะครับเสร็จแล้วก็ไล่พ่น นะครับสีสเปรย์อันนี้ใช้เป็นสีสเปรย์ดำเงานะครับสีสเปรย์ดำเงาถ้าหลายท่านเห็นผมงานแก้ชัสซีเนี่ย ผมจะพ่นให้ใหม่หมดนะครับเพื่อความสวยงามแต่ตัวนี้นะครับเป็นงานดัดเริ่มแรกเป็นงานประกันระบบเขาก็จะให้เราทำงานประมาณนี้อ่ะดัดเสร็จเรียบร้อย นะครับวางเครื่องลงไป นะครับนี่ยางแท่นเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ตัวหูยึดยางแท่นเครื่องฝั่งขวานี่นะครับมีบิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ นะครับก็วางเครื่องให้ช่างเพชรนะครับเป็นคน ควบคุมนะครับเป็นคนประกอบ นะครับผมก็จะเตรียมน็อตเตรียมอะไรไว้ให้ช่างเพชรหมดเลยนะครับพอเตรียมน็อตเตรียมของทุกอย่างไว้ให้ก็แจ้งตำแหน่งตัวนี้น็อตเพลากลางตัวนี้น็อตยางแท่นเครื่องตัวนี้น็อตท่อไอเสียตัวนี้น็อตปีกนกน็อตกลางโครงพวกนี้ผมจะจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็สั่งงานให้ช่างเพชรเป็นคนทำต่อ ประกอบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างใส่เข้ามาหมดนะครับเรียบร้อยก็ เลื่อนนะครับแชสซีนะครับกับเครื่องใส่ล้อลงไปนะครับแล้วก็เอาเข้ามาห้อยเพื่อที่จะเตรียมวางหัวเก๋งลงไปแบบนี้นะครับมีตอนนี้ก็ไล่นะครับชุดสายไฟนะครับไล่ชุดสายไฟอยู่ว่าสายไฟตรงไหนที่เรารื้อเราประกอบนะครับยัง ไม่ดีหรือยังประกอบไม่ถูกที่นะครับก็ต้องไล่เช็คให้หมดนะครับก็เอาหัวเก๋งวางลงนะครับเสร็จแล้วก็จะยกดูด้านล่างนะครับจะยกดูด้านล่างนะครับว่าด้านล่างเนี่ยนะครับเราจะต้องใส่อะไรบ้างด้านล่างก็ต้องใส่แป๊บน้ำมันแล้วก็แป๊บคลัตช์นะครับสายเบรกมือ นะครับชุดสายไฟต่างๆนะครับเราก็ไล่เช็คเรียบร้อยนี่พอเสร็จจากนั้นก็ปุ๊บยกกระบะใส่แล้วนะเพื่อตัดตอนมาตอนนี้เลยนะครับคลิปวิดีโอมันจะจบแล้วนะครับ นี่ ก็ ตอนนี้ก็จะยกหลังคาลงนะครับนี่หลังคาเป็นรถสองแถวนะครับมีหลังคาใช้คนยกไม่ได้มันหนักนะครับก็จะต้องใช้ลิฟต์แล้วก็ปล่อยลมลงแบบนี้นะครับต้องปล่อยลมสี่ล้อแล้วก็ค่อยๆถอยเข้ามาแล้วค่อยเลื่อนนะครับตัวหลังคาลงมาหลังจากนั้นก็เติมลมให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับติดตั้งชุดอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นบันไดเหยียบนะครับทุกอย่างที่เรารื้อออกนะครับเราก็จะต้องใส่เข้าไปเหมือนเดิมด้านหน้านะครับโครงกันชนคานปิดหัวแชสซีนะครับ พลาสติกข้างแผงแอร์ทุกอย่างไล่ประกอบจนเสร็จเรียบร้อยนะครับด้านในเราก็จะไล่เก็บงานให้หมดทุกจุดทุกน็อตทุกตัวนะครับเราใส่กลับไปให้มันเหมือนเดิมถึงขั้นตอนนี้ก็ล้างถึงตอนนี้ก็ช่างสีก็ทำการไล่ขัดสีนะครับไล่ขัดไล่แต่งนะเพื่อที่จะส่งมอบรถคลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับถ้าถูกใจคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์ด้วยสวัสดีครับ